จะไปดมขี้เต้า
เฮ้ยว่า ฮักกันแพงกันบัดหน้า
ปฏิกอไปได้กันเรื่องขี้เต้าขึ้น
ก่อนบ่หุ่มได้เฮายาวเอออันเฮา
เฮายาว
เฮาอยู่ใกล้เด้
เฮาผู้หญิงทั้งเก้าเลย
สำบายดีเด้อ
เลยสบายดี
ผู้สามสาวลองทักทายกันบ่รู้สิถามไม่ได้ก่อนกัน
หาย
ทักทายบ่เนี่ย
สบายดีสบายดีปีใหม่เด้อก็สบายดีและสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง FC ที่ฮักแพงกันเบิดสุขุสุคนมาพ้อกันอีกแล้วก็ส่องบุญมาบ้านเฮาพี่น้องเอ้ยมาพ้อกันมื้อนี้ก็พาน้องๆ มาเล่นนำกัน โดยเนาะ อ่ะมาพ้อน้องๆสามสาว จ๊ะเอ เย้ <laughs> ลูกสาว เอาหลีกทางกันนั่งบัดนี้
มา
เออเจ้อ อ่ะ สามสาวมาพ้อกันบัดนี้
แม่น้องมวยเสียสละ
มันยังเฮ็ดกินยังอันนี้
หุงข้าวยังสิแกงหน่อไม้
เออหุงข้าว
ฮ้อนได้ฮ้อนได้
หุงข้าว คือบ่คือบ่ตั้งเที่ยงๆนี่
คนหลายเด้อหมอ มันเป็นน้ำเคียง
ขุดลง ขุดขาต่ำขาสูง
นอน
เออคือบ่มีฝาหม้อก็ได้
บ่มี
โอ้ยเนาะมีแต่แนวห่างๆบัดนี้
ยังไงกระตากระห้างกระตา
ใครแต่ใจเฮานี่มันบ่ห่าง
เว้อ เอ้ยใจว่าห่างน้องมวยได้สะอีหล่ะมาแต่โรงเรียนบ่ลูก
ห่าง
เว้อคักๆยังแต่ใจเฮาว่าห่างว่าซั่นเป็นจังได๋ฮู้จักกันอยู่บ่นี่
ฮู้จัก
เอ้อ น้องมวย
สีก็คล้ายๆเดียวเนาะแต่น้องมวยสิเป็นคนเหลืองกว่า
โอ้เฮานี่ละเหลืองอะจอยจอยแขก
เว้อเอาเปิดคือเบิดสามแขนนะ
มึงหามึงหาเรียกกันมึงหาแลกกันมึงหา
นี่
คล้ายๆเดียวเลยแหละ
เออ
ก็คือกันนั่นแหละ
เว้ยกะคือกันนั่นแหละว่าซั่น
กะจอยคือกัน
เออเพราะว่าตอนนั้นน้องมวยเพิ่นบ่สำบายเด้
เพิ่นก็เหลืองเลย
เพิ่นก็เลยแบบงั้นเลยบัดนี้ ดีใจบ่อีหละหมู่มาเล่นนำสิลูก
โดยแล้วแขว
เออ
ย่างมาว่าเอาเสียงไผ
สิหลุด
อืม
มาเบิ่งว่าเสียง
เสียงไผบัดนี้อ่ะไปหม่องนี่อ่ะหลายคนจะเฮ็ดตกได้นี่
อย่าได้
ได้ยินบ่ทุกคนได้วางไว้นี่เออสิพาน้องเพิ่นไปอิหยัง ไปหลักแปดนี่ตลาดหลักแปด
เบิ่งพาไม่เหี้ย
เบิ่งพามาเหี้ยก่อน
อีแม่ยังสิกำลังสิไปพุ่นบ่
แม่นก็เลยว่าน้องหมวยอยู่ทางผ่านก็เลยแวะน้องพาน้องแวะมาเล่นน้ำ
โดยดีแล้ว
คันคำจักหน่อยแล้วย่านบ่ทันเด้น้องหมวยต้องไปโรงเรียน
น้องเมย์กับบ่ลืมน้องมวยเป็นทางผ่านว่างๆก็แวะมาเล่นน้ำได้
โดย
มาเล่นน้ำแม่มวยก็ได้คือกันลูกเอ้ย
บ่มันบ่แม่นทางผ่านทางเส้นเดียวหั่นเด้
สิเขามากินข้าวนำสิเขามากินข้าวแล้ว
สิเขา
อ่านน้องเมย์ว่าสิมากินข้าวนำสุกมื้อเด้อ
พอดีเจ้ามาพอดีแม่มวยแกงจะจงไว้ให้
ยินดีต้อนรับเสมอ
บ่ได้นั่นน่ะน้องมวยเนาะบ่ได้ยากเนาะ
เออดีแล้วแหละพาแวะมาเยี่ยมยามกันจังได๋สิลืมกันหาบ่พ้อกันดนป้าผู้ดีซ้ำกันเด้ออยากได้อยากยืมเมื่อเด้อยากเอาเมื่อนำเด้
เมื่อดำนา
เมื่อดำนา บ่เป็นตาจากเมื่อเด้เมื่อดำนา
แม่ก็ค่ะไก่ผู้โอบว่าแกใหญ่
บ่สิฆ่าให้ไก่กินแหละ
สิขาให้ไก่กินหรือว่าขาไก่
บ่แม่นฆ่าไก่ให้กินเลยสิฆ่าให้ไก่กิน
บ่เมื่อได้สามีเอ้ย
พอแห้งแล้วแม่บุญเพิ่นฆ่าไก่บ่เป็นซ้ำบัดนี้
เฮาก็คือกันนั่นแหละ
แต่กระปูก็ยังบ่กล้าฆ่าบัดนี้
กระปูบ่กระปู
ยุงเพิ่นก็บ่ให้ฆ่าเจ้าบัดนี้อ้าวผู้ทางว่าพัด
สบายดี
มาแต่สิได
มาแต่เอาลูกไปส่งให้เมีย
โอ้สิมาแกงหน่อไม้บ่บัดนี้
ป้าเพิ่นแกล้ง
จะให้เฮาแกล้งในช่วงนี้เพิ่นบ่ได้แกล้งนะ
แล้วจักความน่ะเด้
เพิ่นฮู้ได้เดี๋ยวนี้ได้
แกงหน่อไม้หั่น
บ่ให้ค่อยนึกว่า
ไผสิแกงแซ่บอันน้องเมย์กับน้องไม้ไผแกงแซ่บกัน
ต้องใส่ หม้อ
ใส่หม้อบ่
แม่น
ใส่หม้อแล้วใส่หยังแหน่บัดนี้
ใส่หม้อ
มันตอบควรหรือตอบมะลิเดี๋ยวนี้
ตอบอีหลี
เขาว่าใช่หม้อนี่ตอบควรสัดๆ
อย่าเด้อเจ้าอย่ากวนเขาเด้อ
นี่เฮาก็ต้อง
พาน้องๆมาเล่นน้ำกัน
ใส่หมักเพชร
อยู่ทางกลาง
ใส่หมักเพชรปลาแดกแป้งนัวมาหยังก็ว่า
เริ่มตะบิดนะใส่ยังก่อนเริ่มตะบิด
เริ่มแต่นี้
เริ่ม
นี่ทับอิดหั่นเฮาก็ตำ
ต้มหน่อไม้ก่อน
เออ
เนาะ
ต้นไม้เฮาก็ตำข้าวเบื่อ
แน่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 
ตำกระเบือแล้วยองยานาง
ยองยะนางแล้วก็มาปรุงบัดนี้ปรุงแล้วเฮาก็
ปรุงใส่หม้อลืมหม้อเด้
ย่องอย่านางนี่อย่าลืมแนวหนึ่งเด้อแม่บุญ
ล้างมือ
บ่แม่บุญว่าบ่ให้ล้างมือมันจังแซ่บเด้คันล้างมือแล้วมันสิบ่นัวเด้
แล้วมันสิจ้า
ตำกระเบื้อได้ยองยานางเนาะ
แม่น
คือว่าไปปรุงข้าวเปียกปรุงได้ปรุงเพิ่นว่าอันไป
บ่ต้อง
ไปปะบ่วงใส่ผ้ากะปิ แล้วบ่วงอะตกใส่ของหมู
ระวังมีดตกน้ำเด้อ
งมหาแล้วบัดนี้
อันนี้พาน้องขึ้นมาเล่นน้ำจ้ะบ่ได้พ้อกัน
เมื่อยเด้
เพิ่นคือสิอันคิดพ่อตอนไปเก็บเล็กน้ำกันได้นี่
มาโผล่ไอ้ผัดแล้ว
น้องหมวยเคยไปเก็บอยู่บ่เจ้าน้องหมวยบ่เคย
บ่เคย
เออนี่
คิดเห็นแต่ผู้นั้นได้แบก
เฮ้เฮ้
แบกเก่งบ่บ่พัดนี่
แม่นแล้วคุณเล็ก
ไปหั่นสุเพิ่นหั่นบ่ได้ขุดทั้งหลุมผู้อยู่เทิง
อยู่จอมพู
แม่น
ได้คือว่าขึ้นคุดอยู่เทิง
กินข้าวเด้อสุเพิ่นยังว่าหัวอิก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 กันอยู่
ทอนใหญ่บ่อยู่เทิง
เขาเอามากองกองแล้วมันคูณ
โอ้
ຊວນກັນຂຸດເດ້.
ລົດຄັນໃດມາແບບເຂົາເຈົ້າຈົກໄປອັນແບບກອງໄວ້ ຊຸເພິ່ນກໍແລ່ນຂຶ້ນໄປ.
ບໍ່
ບໍ່ ເຂົາບໍ່ໃຫ້ເຂົ້າ.
ເພິ່ນບໍ່ໃຫ້ເຂົ້າວ່າບັດນີ້.
ບໍ່ ໃຫ້ຂຸດຄືເກົ່າ.
ບໍ່
ເອົາ
ເພາະວ່າມີແຕ່ຖ້າຫຼັກ 12 ຂຸດເດ້ນາງ.
ແມ່ນຫຼັກ 12 ຂຸດ.
ອໍ ເພິ່ນບໍ່ໃຫ້ທາງນີ້ໄປບໍ່?
ແມ່ນ ແມ່ໄດ້ຍິນ.
ເອົ້າ ຄືວ່າແນວນັ້ນ?
ມີແຕ່ໃຫ້ຄົນໃນຫັ້ນຂຸດ ແບບວ່າເຂົາເຂົ້າທາງສວນ
ມັນບໍ່ແມ່ນ ຫຼັກ 12 ເຂົາອັນນັ້ນ ເຂົາຈ້າງເງິນເຂົາເດ.
ແມ່ນ ແມ່ເອີຍ ແຕ່ຄົນນອກນີ້ເຂົາບໍ່ຈ້າງແລ້ວເຂົາ
ໂອ້ ເພິ່ນໃຫ້ແຕ່ຄົນໃນວົງເວິງນັ້ນ.
ໄປກັບເຂົາຂຸດໄດ້ ແຄ່ນີ້ໄປເສຍເງິນຄ່າເຈົ້າຂອງສວນອັນນັ້ນ.
ໂອ້ ເສຍແບບໃດ?
ເອີ ແບບແມ່ເຖົ້າສົມ
ໂລລະ 1000 ກີບ ເພື່ອຊິໄດ້ ສິ່ງກໍບໍ່ແຂງ.
ຈ້າງເພິ່ນແບບໃດບາດນີ້?
ຈ້າງຄັນໜຶ່ງ 15,000.
ໂອ້ຍ
ລົດຜາກນະ
ຜາກໃນສວນເພິ່ນເດ້.
ຄ່ານ້ຳມັນລົດ
ເພື່ອຊິໄດ້ 15 ໂລ ໂລລະ 1000 ກີບ.
ໂລລະ
ໂລລະ 1000 ບໍ່ເດ້.
ແມ່ນ ໂລລະ 1000.
ບໍ່ ຂ້ອຍຊິຂາຍບັກກະທັນ
ສິ່ງກໍແຂງອີກ ໄອ້ພັດ
ເນາະ.
ມື້ໜຶ່ງ 10,000 ກໍຊິເອົາ.
ໄດ້ຈັກຖົງເລີຍມື້ນີ້ເຈົ້າ?
ໂອ້ຍ ຫາກໍໄດ້ເງິນ 50-60.
ນີ້ ກົວໄປຂຸດເຫຼັກກໍໄດ້ຫັ້ນ.
ແມ່ນ.
ນັ່ງລະໆນີ້ ເຮົາ ແຕ່ເຮົາກໍ
ຈະບອກວ່ານັ່ງລະໆ.
ລາວໄປຕ່ອຍກັນແຕ່ເຊົ້າ.
ຂາຍແລ້ວກໍນັ່ງ ເຮົາບໍ່ ຂໍໂທດ ເພິ່ນນັ່ງລະໆ.
ແລ້ວເພິ່ນເປັນນັ່ງລະໆ ບໍ່ຄິດແທ້ຕອນລາວໄປຕ່ອຍເອົານະ.
ຢຸດ ຢຸດ ຢຸດ.
ນັ່ງກໍເພື່ອຊິໄດ້
ຟັງ ຟັງ
ຢຸດ ນັ່ງລະໆນີ້ມັນຍັງເອົາຄຸໄປຕົງ ມັນກໍທັນຕົກ.
ບໍ່ ເຮົາໄປຫ້ອຍໝາກກະທັນແລ້ວເຮົານັ່ງ ເຮົານັ່ງເບິ່ງ.
ເດ້ ແມ່ບຸນເດ້ນີ້.
ຫາດົມດູ.
ແມ່ນບໍ່?
ເປັນລົມ.
ດົມ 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 ດົມໃກ້ຕົວນີ້.
ເຈົ້າມານຳຊີນຮ້ອນເນາະ. ອາລົມດີເດ້ ໃຫ້ພາມາຫາໝູ່ເດ້.
ໄອ້ພາດ.
ມື້ແລງຂ້ອຍຊິລັກຕັດຜັກກາດຢູ່ນີ້ມື້ແລງ.
ຮະ?
ກໍຄິດ ເຮົາທຳອີເຮົາຄິດວ່າລັກເປັດຊະດອກ.
ນ້ຳຫອມໃຜວ່າຄືມາຫອມແທ້?
ເໝັນກໍເໝັນ.
ໂອ້ຍ ໄດ້ໃສ່ສາມຊອງບໍ່?
ຂອງເພິ່ນແບບປັບຜ້ານຸ່ງ.
ເອົາ ລະວັງໄຟໄໝ້ຫວດເຂົ້າເດີ.
ບໍ່
ແມ່ມັນຈັ່ງແຊບ.
ແບບແຫມບໍ່? ແບບແຫມບໍ່?
ມັນກອບໆເດ້.
ກອບໆດີ.
ແຂ້ວກໍດຳໆ.
ກິນກໍແບບ
ທາງນ້ອງມວຍເພິ່ນໄປໂຮງຮຽນຈັກໂມງລະ?
ປະມານບ່າຍໂມງ.
ອັນນີ້ມາແຕ່ໂຮງຮຽນຫຼືວ່າຕຽມກຳລັງຊິໄປ?
ມາ
ມາ.
ຖ້າໄດ້ກິນເຂົ້າຊ້ຳ?
ໂດຍ.
ເອົາ ໄດ້ຫຍັງກິນເຂົ້າມື້ນີ້ຊະຄຸນແມ່?
ແກງໜໍ່ໄມ້.
ອັນຊີ້ນແຫ້ງມາໃຫ້ນ້ອງເພິ່ນ. ຊື້ມາແລ້ວ.
ຢາກເປັນນ້ອງເດ້ເນາະ ພໍໄດ້ກິນຊີ້ນແຫ້ງ. ເປັນນຳບໍ່ໄດ້ບໍ່?
ໂອ້ ນ້ອງມວຍວ່າໄປຮຽນໃໝ່ໂລດເຈົ້າ.
ຢາກເປັນນ້ອງເດ້
ຢາກເປັນນ້ອງ
ກິນຊີ້ນແຫ້ງເນາະ.
ໂດຍ.
ເປັນນ້ອງວ່າຊະ.
ບີບອອກ.
ເປັນນ້ອງຂ້ອຍບໍ່? ເປັນນ້ອງລາວ.
ຢາກເປັນຄືກັນ.
ເປັນຫັ້ນແຫຼະເນາະ.
ເປັນນ້ອງມວຍ ເປັນນ້ອງ.
ມັນຄືວ່າເປັນນ້ອງ ເຂົາເອົາປາແດກໃຫ້ກິນຄູ່ມື້.
ຂ້ອຍກໍມີລູກຜູ້ດຽວ ຂ້ອຍ ข่อยแพงลูกให้ข่อยแพงไผ
แพงเฮานี่แหละ
ซื้อใกล้กันได้บ่พัดเด้
น้อง
เม
เม
ไม้บัดนี้
หมวย
หมวย
หน่วย
ไปอยู่ใกล้กันเลย
น้องเมน้องไม้น้องหมวย
นี่
ตอนนั้นน้องวิ่งบัดนี้ข่อยเลยผู้ใดก็เอิ้นยากผู้นี้ก็วิ่งผู้นี้ก็วิ่งหมดบ่ได้ใส่เป็นหมู่
แม่บุญเมไม้หมวย
เก่านะน้องบิ้งน้องเม
ตะกี้น่ะบิ้งชื่อเพิ่น
ใครแต่บ่แม่นน้องบิ้งน้องแบงเนาะน้องแบง
บัดนี้ไผ
แบงบิ้งบิ้งแบงเลย
ไผก็เอิ้นยากบัดนี้ออกที่วิ่งบุญบัดนี้
แม่
เพิ่นก็เลยเปลี่ยนเป็นน้องไม้ซะบัดนี้
อันนี้เมไม้หมวยหวย
หมด
บ่แล้วได้หวย
หมดบ่
หวยหมด
พากันเปลี่ยนชื่อใหม่จังได๋ก็ได้ไปอยู่ร่วมกัน ไปปลุกกระต๊อบอยู่พุ่นเป็นหยังบ่พัดช่องสิม่วน
ถ้าให้แม่บุญมาง่ายตัวนี้แล้วซอย
ฮะ
นี่นี่เอาตั้งเนี่ยตั้งแบบ
ตั้งใจว่าสิบ่ไปแหละ
หืม
บ่ตั้งใจว่าสิบ่ไปแหละ
ได้บาดนี้
มันใกล้น้องเมโพด
เอ้า
โอ้มันใกล้สวนบางนัดบางเน่พูดได้หะ
บ่เวลาข่อยปลูกเครื่องอย่าจะไปลอย
บ่ดีบ่มีคนหด
โอ้เราดีเจมานำ
แต่อยู่นี่ก็ยังว่าอยากหนีได้อยู่นี่ฮะ
เป็นหยัง
เอ้าแม่น้องมวยเที่ยวเขาจะเก็บผักอยู่ในสวนผักบ้งอยู่บ่ได้ย่างเลยตัด
เห็นบ่โอ้เขาไปซื้อไปเลาะเบิ่งอยู่ได้พักเจ้าคือสิงามเนาะว่าพัดเนาะ
โดย
ไป
ลองในผักหอมนะเอามือใส่แจวในผักหอม
แม่เก็บบ่ได้แม่บุญ
บ่
เว้าอีหลีบ่ได้ขาย
เฮาเฮาบ่อยากลอง
ก็อยากเอามือเว้าจริงตรงเลย
ช่วงนี้ผักบ่ค่อยเป็นราคาได้ช่วงนี้ มันสิเป็นราคาช่วงประมาณประพัดประมาณเดือน4เดือน5
ถ้าปลูกยามฝนขายไม่เป็นราคา
เดือน5ไปก็เป็นราคามันดินฮ้อน
ยามฝนก็
เป็นราคา
ช่วงนี้ปลูกพอได้กิน
แม่นปลูกซ้ำนี่แหละพอได้กินขั้นสมผักสมมี
แม่น
ขั้นสมขั้นหยังกิน
พอบ่ได้ซื้อหมู่แม่บุญเอ้ยลงตลาดผักหลายก็ลงตลาดก็ยังแพงคือเก่าบ่อยากเว้า
แม่น
อ้าวมัน
อ้าวเป็นได้บัดนี้เพิ่น
จักสิอยากไปอยู่
บ่เพิ่นได้มาเล่นนะถามกันเบิ่งดู
ใกล้แม่น้องมวย
ถามกันเบิ่งดูหมู่เจ้า
ตั้งแต่มาได้อารมณ์มันดีดีเลยมันนี้นะ
เห็นสิ
ดีเป็นจังได๋
ท่าหนัง
ท่านังบ่
หนังแต่ละคน
มื้อหน้าแล้วก็
สิเอาแบบใดล่ะบัดนี้
ว่างๆก็มาชวนน้องมวยพากันไปมันคิดมันยังก็ไป
ไปไสก็ไปดินฮะ
ไปดินไปดินใหม่
บ่ายนะ
เดี๋ยวสิโทรรถเมล์
บ่เป็นหยังเฮามีเฮาแบบเฮาหันเฮาสิเอายุนมาฝาก
เพิ่นห้อยขายมันถุงยางบ่
บ่นั่งกระต๊อบกระต๊อบน้องเมย์ที่เทิงไปข่อยก็บ่นั่ง
เออเป็น
อ้าวเป็น
เว้าอีหลี
เป็นหยัง
กระต๊อบเจ้าน่ะข่อยบ่นั่งไปข่อยก็บ่นั่งข่อยสิตากแดด
ไปสินอนเอาอะ
ก็บ่นั่ง
เป็นหยัง
ย้านเจ้าโจม
โอ้ยยันจะสินอนเลย
เย็นเย็นนะประพัดเอ้ยมันเป็นหลังหญ้า
จักมื้อเนาะเอากระปุ้นเอายังไปตำซุ่มอยู่พุ่นเนาะ
แม่นแม่น
บ่
แม่นเมื่อใดสิไปแล้วนัดกัน
หยุด หนูบ่เฮ็ดนะนะ
นี่ประพัดข่อยอยากชวนเจ้าแนวนึงข่อยสิหาเจ้าไว้เลย
แม่น
ข่อยสิซื้อผ้ากระจาดไปเลยให้เจ้าไปอันนั้นจับซอยเด้อแม่น
โดยได้ได้
แล้วก็ข่อยสิไปเฮ็ดต่อออกสองเสา
คันสิให้จับต่อย ให้ตอกให้บ่ดีบ่
ทั้งจับทั้งตอก
ให้น้องเมย์จับก็ได้
เดี๋ยวมื้อใดข่อยซื้อไปก่อนเด้อ พากันไปนำกัน แต่ไปซอย แล้วข่อยสิซื้อข้าวปุ้นไปตำอยู่
เดี๋ยวเฮาสิอาสา บ่ตำก็ย่างข้าวปุ้น ตำหุ่งก็พอ
โอ้ย บ่ได้เด้อน้องเมย์ มันต้องขาดอย่างหนึ่งบ่แซ่บได้ลูก
ใส่ครก
มื้อนี้วันหยัง
บ่ ข้าวปุ้นมันมานำหมากหุ่ง
แม่นๆ
นี่เอาจังซี่มันจังบ่ได้ไปเอาครกไป มันไกล ข่อยสิซื้อมาแต่พุ้นเลย เป็นถุงเป็นถุงมาเลย
โอ้ ก็เดี๋ยวว่าสิเปลี่ยนแผนแบบอัน
ฮะ เอาแบบ
เรียบร้อยแล้ว เอามือคั้น
มันจะ
แบบก้อย
เออ ได้ไปบุญแม่น แต่เก่าเนาะ เฮาไปดงไปป่าเนาะ บ่ได้ถืออันนั้นนะ
มันรถนะ
มีหยัง
เอาตำนะ
โอ้ ตำก็มีได้มื้อนี้ ไผสิซุม
อันนี้
ซุมนุ่ม
คันเว้าแล้วบ่อยากเมือก่อน
ฮะ
สิไปอยู่น้ำล้างถ้วย
มีได้ซื้อมาเรียบร้อย คันสิซุมแล้วสิเอามา
บ่เป็นหยัง
โดย
เอาซื้อมาได้เด้
ได้แล้ว เอาไว้มื้อหน้าซะ มันจังมื้อหน้า
มันบ่เป็นหยัง มันก็เป็นตำคือเก่า
ตอนนี้
เฮาเตรียมแล้วไปกินอยู่คือเจ้าเว้าหั่น
แม่นเลย ไปกินอยู่กระต๊อบน้อยพุ้น
แม่น
แล้วก็สิหาไปสลา พ่อสลาก็ลี่อยู่มืดคืออยู่
ปกติมันนี่เนาะ ไปกินข้าวอยู่แบบนั้นน่ะ บ่ต้องถือครกถือสากเนาะ เอามือคั้นเลย
เนาะ แบบมือแบบจับหยังจับนั่น
ใส่แม่มดแดงเนาะ แต่เก่าอยู่บ้านเฮาเนาะ อยู่แถวโคกแถว
เนาะ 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 แบบเอามือซาวเนี่ยนะ
แม่น แม่น ไปแล้วก็ชวนกันไปจับซอยกันนะ ข่อยสิซื้อไปจักสามสี่แผ่นนี่แหละ พอบ่เนาะ บ่พัด
เฮ็ดอันเนี้ย น้ำตูบ
น้ำตูบน้อยซะละ
บ้า บ่แม่น ข้างละสองผู้ประจักษ์
อันนั้นแล้วข่อยจะถามเจ้า แผ่นหนึ่งมันประมาณจักเมตรบ่พัด
ตูบจักเมตรอะ 3 เมตร
ตูบน่ะประมาณ 2 เมตร
แม่บุญ แม่บุญต้องเอาข้างละสองโลด
สองสามสองแผ่น
แม่น
เดี๋ยวข่อยสิไปแทกเบิ่งก่อนว่าฝากระต่าย
แต่ขนาดของเฮาน่ะยังหอมกว่านั้นได้ ยังสองแผ่น
ตูบมันจะซื้อเอานำบ่าวสวะ หรือว่าเฮ็ดเอง
บ่าวจักซื้อนำไผ
เจ้าของดิน
บ่แม่น
เฮือนใกล้ๆนะ
คนแถวๆนั่นแหละ
เฮ้ย เรือเฒ่าตูบน่ะ ข้างละสองแผ่นพุ้น
เห็นอยู่
คันเจ้าไปเจ้าเรียบเบิ่งให้ข่อยแหน่
เท่าไหร่หาตูบน่ะ
2 ล้าน 2
เอาถามซื่อๆแล้ว
เห็นแล้ว
คันสิไปจ้างเฮ็ดบัดว่าพัดเขามาไล่เบิ่งน่ะ ไม้ก็ซื้อล้านปลาย บัดนี้แป้นอีก สังกะสีอีก
ตกอยู่เป็น 20,000 30,000
ตกเกือบหมื่นกว่าๆ ไล่เบิ่งน่ะ
2 เมตร
ก็เลยเอาตัวนั้นไปเลย
ข้างละสองแผ่น
เพราะคันเฮาอยากมุงสังกะสีก็เปลี่ยนหญ้าออก
แม่น ปีมันก็กุ้มอีกอยู่จัก 2 ปี หญ้าน่ะเย็น
หากมุงหญ้าเลย มันบ่ฮ้อน
แม่น
มันเย็น
โอ้ นั่งอยู่หั่นเนาะแม่ว่านี่เย็น
บ่มีแนวเฮ็ดกันนั่งขี้กะไพใส่ลิ้นโลด
เสีย
โอ้ ตุ่มเฮาใหม่เลย
บ่แม่น
กะแม่น
2 เมตร 2 เมตร
สิซ้ำมันแหละ
เท่าซ้ำนี่แหละ ซ้ำห้องอันนี้แหละ
บ่ มันทางในมันก็สิบ่ได้กว้างนี่ สิซ้ำตั้งนี่ บ่อนเวิงเฮานั่งนะ แล้วก็สิประมาณ
ความยาวหั่น 2 เมตร
ความยาวน่ะ เออ
ความกว้างก็ประมาณแม่นเมตร เมตรปลาย
ประมาณเมตร 70 นี่แหละ
แม่น
บ่แม่น ประมาณ 2 เมตร 50
ข้างหน้าแผ่นหนึ่ง
2 เมตร 50 บ่พัด
เต็งไปเต็งก็บ่ได้เบิ่งคัก เพราะว่าเต็งมีแต่แนมอยู่นอก
ข้างนี้ ข้างนี้แผ่นหนึ่ง
ผานี่ประมาณข้างละสองแผ่นนะ ผานี่
เออ ข้างนี้แผ่นหนึ่ง พอดีสี่ห้าแผ่นพอดี
ของเจ้า
มาไล่หกเลยแล้ว
เออ
ไล่หกเลย
ซื้อเผื่อเลย
เดี๋ยวสิไปเรียบเบิ่งคักๆเลยสิไปเลาะเบิ่ง
ไล่หกโลดเพื่อเฮาแอมทางนั้นขึ้นอีกเด้
เพื่อว่าไว้ให้ทางเพิ่นไปนอนทางแม่ตู้ไปหยัง
พาเดียวนี่มันอยากน้อย
เอาแปดโลดนะ
พามันน้อย
แปดบ่โมงหลังนำบ่
บ่เอาแปดแล้วกะมุงบ่อนนั้นจอดรถจักรนะ
มันยังสิเอาพานะมุงหมองรถจักร
แม่น
เพราะมันบ่แดดปานใดเด้
บ่สิขุดลักเอาเลยเอาสิ
หรือว่า
บ่สังกะสีนะเขาบ่ได้นั่นบ่ได้ขาย
เราสิมุงนั่นมองรถจักรนะ
เอาพาบ่มุงหรือเอาสังกะสี
เอาแบบใดก็ได้
ค่ะ
สังกะสีประมาณห้าแผ่นก็ได้
ซื้อผ้าแยงไปเลยแล้วมุง
สิเอาออกอีกจักสองเสาเด้ต่อกระเติบออกไปเพราะได้บอลเฮานั่งดังไฟดัง
แม่น
กันขโมยกันขโมยรถจักร
อ้าวหมาตัวนะฮะค่ะเพนเพิดฮะ
อ้าวสร้างว่าแท้บัดนี้
เป็นเพิ่นขอแก้วปลาแม่ของกินนี่บ่จัก
แพนด้าบ่จักบ่แม่นเพิ่น
ปล่อยให้ทางน้องๆเพิ่นคุยกันก่อนบัดนี้
หกแผ่น
หกแผ่น หกแผ่นพอดีหกเจ็ดแผ่นพอดี
หนาวเด้เนาะ
อีแม่กระดังไฟอูดอยู่
หนาว
เอออัน
บ่หนาวสิไปใช้หนังผิงไฟผู้ทางบ่พัด
ข่อยนี่ หน้าแข้งจนนั่นแดงหมดเลย
อยู่ได้ยังอยู่เก่าต้นเอาไว้แล้วก็ว่าอยู่
ฮ้อนๆหนาว
บัดยามหนาวอะนะ คือบ่ดังไฟแบบนี้ให้แน่ซะ
เอาข่อยกะฮู้
ยามหนาวนะบะ8 โมงยังบ่ได้ลุก
ๆเห็นว่า
เดี๋ยวคันมื้อใดค่อยซื้อแล้วจังหาบ่พัดไปจับไปตอกซอยกันเนาะบ่พัดเนาะ
โอ้ยได้ได้แม่บุญได้
บ่ยากบ่ยาก
จับซอยกันเซ่ๆพุ่นแหละสาลานำเด้อ
โดย
พากันไปเบิดทีมนี่แหละ
ม่วนอยู่ว่ามื้อวานคือว่าเห็นบรึมตึมตั้มบรึมตึมตั้มอยู่
เขาจอดรถเต้นได้ก็สิเต้นแล้วเนาะ
แม่บุญ
มันเมาเด้
คันสิซื้อผ้ากระตาดมันคือมื้ออื่นนี่บอกแต่มื้อนี้นี่เด้อ
โดย
พอสิบ่ได้ไป
นี่บ่
อ้าว
ที่ได้บอกบ่ฮะ
จะว่าไงซะ4-5 ปีมีเทื่อหนึ่งเฮ้ย
ไม่หยังเถอะ
เอา
เพิ่นม่วนเด้
ปีใหม่เด้
ปีใหม่บ้านเนี้ย
ข่อยหากระตื่นเมื่อกี้เนี่ยข่อยเมา
เมาข้างวะ
อ้าวข่อยบ่เคยกิน
ตัวมาอยู่ว่ากระป๋อง
กินจะได้แบบว่าดำปองสองปองนั่นนะ
บ่
นี่สองสามลังโอ้ย
กระป๋องสปอนเซอร์เองเอามาอยู่
เอามาอยู่เอ้ย
เพิ่นเมาข้าง
เสียม
เอามาหมดนะเฮ้ยบ่ลืมของต่อให้ข้ากลับเมือง
ก็เดียวว่า
อุตส่าห์เก็บกระป๋อง
ปีหนึ่งมีเธอหนึ่งได้ส่งบุญ
ปีหนึ่งมันมีเทื่อหนึ่ง
ปีหนึ่งมีแต่หนึ่งแม่นแล้ว
ปีใหม่
โดนมันมีเทื่อหนึ่ง มันเก็บกดเลยมันเลย
นี่เดือน3นี่บุญเดือนแม่บ้านแม่บุญนี่ให้เมื่อเล่น
เยอะเยอะแนวแนว
แต่แนวแต่แนวแต่แนว
บุญกองข่าว
เมื่อบุญกองข้าวได้เดือน3ออกมา3ค่ำ
เมื่อแหละ
อีตานี่
ยังอีกเดือนเดียว
ยามีลูกเดียวได้กุญแจได้
จะไปใช้ได้ลูก
ลูกหนึ่งกะมันบ่เห็นแล้วมันหักแล้ว
เสื่องไว้แล้วบ่
บ่มันบ่เห็นได้โดนเลย
มันบ่เห็นตั้งแต่โดนเลยเหลือลูกสุดท้ายได้นี่
มีแต่เบิ่งๆเอาตำนี่มานั่นก่อน
เขาบอกแล้วใส่สายยาวๆเขานะ
มัน
มีเลย
อันนี้เสื้อเสื้อเพียงดิ
แก่ไปเลยบอก
ผูกนั่นแหละ
นี่ก็บ่ผัดได้ซื้อให้พวงกุญแจนี่
อันกระตุ้นอันนี้ก็คอยได้เป็นคนซื้อเด้อ
โอ้คือคนเนาะ
เออ
มีตำ
หนาหลักเด้
หวย
คอยระบ่คักปานใดข่อยน่ะข่อยเป็นคนซื้อกระตุ้นอันนี้มาใส่พวกกระแจน่ะ
เอาไปอยากเอาคันอยากก็เค้กไปโลด
ข่อยน่ะเป็นคนซื้อกระตุ้นมาใส่กระแจ
เออแมน แล้วก็ว่าได้
แต่ว่าไปแกะตาของข่อยออก บ่มักตามันว่าไปแกะออก
กะกระหอกบ่
เด้ มักตาคนขวาง
ตา
บ่มักตามันตามันดำ
ตามันคือบ่พัดแล้วก็เราบ่มักเลย
ไปแกะออกซะก็อีสาซื้อมา
ขนาดโตตุ๊กตายังคือ
ขนาดเจ้าของรถนะ บ่มีเงินซื้อกระแจนะข่อยบ่แม่นเจ้าของรถข่อยซื้อมาใส่
อย่ามันเสีย บางแง่งเอากันแล้วอยู่ไกลกันเฮ้ย
แต่ฮักเป็นตาเพง ลูกสาว
อุ้มอุ้มอุ้มเป้า
อ่ะลองคุยกันมึงดูสามสาวลองทักทายกันมึงดูสิถามไม่ได้ก่อนกัน
ไฮ
ทักทายบ่เนี่ย
ทักทายว่านะ
แม่ทักทาย
เรียกว่าถามว่า
แม่ได้สิถามข่าวถามข่าวกันนะถาม
มันถามภาษาอังกฤษนะเผื่อให้
บ่อันที่ว่าไฮน่ะไอ้เพิ่นยกว่าไฮเพิ่นว่าบาย เพิ่นสิเมื่อได้บายเพิ่นว่า เมื่อยที่ตรงนี้เอ้ย
เป็นอะไรนะ คือว่า
ปวดเหี่ยวเอ้า
ยงแล้วเอ้ยยงแล้วบัด
นี่ก็มีบัดนี้ไอ้พัดอยู่แหละเกือบเลยเขา
ม่วนบ่
คอยไปเห็นหัวกับเรามันน่ะคอยหัวจะเยอะ ป้าตัวเสียงบ่มีเลย
เนี่ยโดนๆสิพาน้องเพิ่นมานะพ่อกันเนาะ เป็นตาฮักตาเพลง ยังอีกล่ะ
อันนั้นนาม่า
มาในไสบัดนี้งัวกับว่า
หัว
ฮะไผนี่นั่นนะ
ไผนี่นะ
งามเว้ย
ไผฮะ
งามเด้
ไผเบิ่งเบิ่งสิเบิ่งสามคนนี่
ผู้เบิ่งนะงามงาม
ไผงามมาสามคน
แกรถอยู่ห้องเด้อ
คอย
ไปมวยกันเจ้าอยากได้วัดสามอยู่วะนี่
โยมเฮาถามเฮาเฮาก็อยากได้วัดชามแหละ
แต่บ่มีข้าวเลี้ยงอ่ะเนาะ
บ่มีข้าวเลี้ยงแม่กะสิยอมไปหามาให้กิน
เฮาก็อยากไปอยู่น้ำลายแล้วเฮาก็เนาะ
คันเป็นไปได้อยากได้วัดสามแล้วลูกสาว
บ่ได้เอาจากดีแบบนี้
เอาได้
เป็นจังได๋บ่พัด
ฮะ
เป็นได้
ไปยังคือว่า
ก็อยากได้
ได้อะไรคุบบ่
ได้ค่าดองใด
บ่ผู้หญิงสมัยกูมื้อนี้เห็นผู้ชายแหล่ๆโลดนะ
ขนาดแม่ก็นี่
สมมุติแม่มวยให้ไปอยู่นำแม่มวยสองคนนี่สิมาบ่
มา
มาหาแหละ
ตั้งห้องแม่เป็นแม่ได้
แม่
โดย
ก็เอิ้นเลยได้แม่มวย
บ่เอาผู้หญิง
ซุมื้อนี่เพิ่นบ่เล่นน่ะได้บ่
น้องมวยกินน้องมวยนี่ยังพอแห้งแล้วจะสิรักษาเลยน้ำผู้บ่าว ผู้หญิงสมัยนี้บ่ได้ขาดองเสือข่อยโลด
แม่น
ไผเซ็งสี
บ่แม่นสมัยนี้เฮ้ย สมัยเอง
เจ้าสิว่าซุมื้อนี่เขาบ่ได้เล่นบ่พัด
เขาไปโลด
รถก็มี
โตบ่ฮู้บ่ว่ายุคนี้มันยุคไหนแล้วเฮ้ย
ยุคพัฒนา
บ่แม่น
ตอนนี้สิเป็นบ้าอยู่บ่แล้วนะผู้บ่าวว่าบ่ได้สิได้
เขามีรถในซุมื้อ
บ่แม่น
ตะกี้เห็น
บ่แม่นยกหยังยกทาน
ว่าบ่ต้องจีบเดี๋ยวจีบเอง
ตะกี้เนี่ยเนาะ ผู้หญิงนี่15 16ปีนี่บ่ได้ออกจากเฮือน
เฉพาะแล้ว13จะได้ผัว
ผู้บอกผู้บ่าวมาจีบอยู่เฮือน สมัยเดี๋ยวนี้หั่น
กูนำคนเฮือน
กูมักไผมึงต้องตาย
เดี๋ยวกูสิมักนี่เด้อกูมักนี่มึงโลดเซ็ตกู้แมลงว่าซั่น
บางทีก็เฮ้ย บางทีก็บ่ได้ไปเฮียนเลยค่ะ บางทีก็นุ่งเครื่องนักเรียนอยู่เนาะ อันสินตัวสิไปเที่ยวกับพับใส่กระเป๋าแล้วบัดนี้ ไปแล้วก็เปลี่ยนแล้วบัดนี้
สิ้นบ้ายัง
ເອົາສົ່ງຫັ້ນແຫຼະ ໂຕຊິງໆ ອັນນີ້ເຮີ້ຍ ພັບໃສ່ກະເປົາໄວ້ກໍໄປປ່ຽນແລ້ວນີ້ ເຄື່ອງນັກຮຽນຂ້ອຍກໍຖິ້ມໄວ້ ຂ້ອຍກໍໄປ.
ຄິດຮອດຄວາມເກົ່າບໍ່ແມ່ນບໍ່?
ເອົາເດ້ຂ້ອຍ ຄັນມາຢູ່ນຳຂ້ອຍເອົາເດ້.
ຂ້ອຍກໍເອົາຄືກັນແລ້ວ ຂ້ອຍໄດ້ຊິເອົາກ່ອນເຈົ້າ.
ບຸນຊິເອົາບໍ່?
ໂອ້ຍ ຂ້ອຍກໍເອົາຄືກັນແຫຼະ ໃຫຍ່ປານນີ້ໄດ້ໃຊ້ງານພ້ອມ.
ຂ້ອຍເອົາ.
ອ້າວໂທ້
ເອີ ຢ່າມາຈັບແກ້ມເອງເລີຍ.
ນ້ອງສາມຄົນນະ ບໍ່ຈັກທາງຊິໄປ.
ເລືອກໃຜກໍຢ້ານເສຍໃຈ.
ແມ່ນ ເລືອກມາສາມເລີຍນະ.
ເລືອກເບິດສາມ ໄປຂ້າຖິ້ມເບິດສາມ.
ຄອຍບອກ ຄອຍສອນ ຄອຍເວົ້າ ເອົາ ໄປຫາເງິນຫາຄຳໃຫຍ່ມາກະ
ດີ ແມ່ນວຽກຂ້ອຍນີ້ເດີ ບອກສອນ
ເຮົາໃຊ້ຮຸນແຮງກະຮູ້ຢູ່ວ່າພໍ່ແມ່ທຸກຍາກ ເຮົາກໍຕ້ອງຄອຍບອກຄອຍສອນ.
ເຮົາບໍ່ຢາກເຂົ້າຮ່ວມງານ ບໍ່ເທື່ອເພິ່ນເລືອກເບິດ.
ລອຍ
ທີມງານຫາສະຫາຍໝາຍສັບ.
ເອົາຫັ້ນແຫຼະ ເຮັດໄດ້ ບັດແລ້ວເພິ່ນກໍຊິຄິດດອກວ່າ ເອີ ເພິ່ນກໍດີກັບເຮົາ.
ເປັນຈັ່ງໃດອີ່ຫຼ້າ ມາພໍ້ກັນ
ສີນ້ຳຫອມ.
ເຮີ້ຍ ຈະເປັນຫຍັງກັບເອງບໍ່ນີ້? ແມ່ນຈະມັກ
ລອງ
ນີ້ເລີຍ.
ໂອ້ຍ ອີຫຼ້າຕື່ນເຕັ້ນ.
ບໍ່ແມ່ນແຫຼະ ເອີ ຍັງມາຄົວຢູ່ໄວໆ ໄວໆຢູ່ເນາະ.
ເຂົາເວົ້າເລື່ອງ
ມາຫົວກັນຊື່
ບໍ່ແມ່ນຫຍັງ ບ່າວພັດຫັ້ນຢູ່ຫັ້ນ ເຮົາຈະຫງາຍລົງແບບນີ້.
ເອີນະ
ເອົາບໍ່ຫງາຍເລີຍໄດ໋. ອັນຂ້ອຍຍ່າງໄປອັນມື້ນັ້ນເນາະ ໄປດິນ ອັນໄປຖ້າບ່າວຊຽງເນາະ ຍ່າງໄປປຶບ ຫອມນ້ຳຫອມນຳໃຜບະ
ໃນເພິ່ນ ໃນເພິ່ນນັ່ງ
ຂ້ອຍມາ ພັດດຶງຂ້ອຍມາບະ ຂ້ອຍກໍຍູ້ອອກແລ້ວ ຄົນເລີຍບະ.
ໂອ້ຍ ຈະມີກໍຍັງບໍ່ຈື່
ມາດຶງເສື້ອຂ້ອຍແບບໄປຫອມມຶງ ເອົາດັງຈູຄັກແນ່ ຂ້ອຍກໍຍູ້ເພິ່ນ ເພິ່ນກໍຫງາຍເງີບເລີຍ.
ຫອມລາວບໍ່?
ແມ່ນ.
ວ້າວ ງົວຈັ່ງງາມແທ້ນີ້.
ງົວເຮົາ
ງົວເຮົາເດ້ນະ.
ເອົ້າ
ເອົາແມ່ລະ ຈູງເມືອໄປລູກ.
ໂອ້ຍ ໄປດົມຖືກເສື້ອມັນຫອມເດ້ ໄປດົມຖືກຂີ້ແຮ່ຫງາຍຕວດ.
ຢ້ານຈະເປັນລູກໃພ້ແລ້ວ. ໂອ້ ຄວັນໄປ
ລາວມີລູກຊາຍສອງຄົນ ເພິ່ນຍັງຢ້ານໄວ້.
ຄັນຂ້ອຍເປັນເຈົ້ານີ້ ຂ້ອຍບໍ່ໄດ້ ຂ້ອຍບໍ່ໄດ້
ປ້າ ລູກຊາຍລາວບໍ່ງາມ
ນີ້ບໍ່?
ແມ່ນຊະບໍ່?
ລູກຊາຍຊາບຸນນີ້ແຫຼະ.
ບໍ່ ໂອ້ຍ
ເພາະວ່າອັນນັ້ນ ລູກຊາຍງົວ
ລູກຊາຍງົວ.
ຢູ່ໃສ?
ເອົາລູກຊາຍ
ເອົາລູກຊາຍບໍ່ຄັກປານໃດ ບໍ່ໄດ້ງົວນະ ເອົາພໍ່ປູ່ໂລດ.
ໂອ້ ລະວັງເດີ ຂະໜາດໝາກຖົ່ວເຮົານະໝົດເລີຍ. ແມ່ນ ມັນຊິເປັນໝາກເລີຍ.
ອັນນີ້
ກິນແລ້ວ
ຍັງ
ມັນກິນແລ້ວ
ໄກ່ຕອດ.
ຜັກຂ້ອຍນະເບິດໄປນານສອງນານນະ.
ຫາ ບໍ່ແມ່ນມັນຊິເຂົ້າອີກແລ້ວບໍ່?
ຈັກໄກ່ໃຜດຶງ.
ເປັນຈັ່ງໃດອີ່ຫຼ້າມາພໍ້ກັນບັດນີ້?
ໂດຍ
ຮະ ດີໃຈບໍ່?
ດີໃຈ
ດີໃຈ.
ມື້ໜ້າມາໃໝ່ເນາະ.
ໂດຍ.
ມື້ນີ້ເຮົາຊິໄປທາງພຸ້ນຕໍ່ບັດນີ້.
ຍັງບໍ່ໄດ້ທັກທາຍກັນ ຍັງບໍ່ໄດ້ຖາມເລື່ອງຖາມລາວ ຍັງດີໃຈກ່ອນ.
ຮາຍ ສະບາຍດີ.
ແບບ
ທັກທາຍກັນ ການຮ່ຳການຮຽນ ແລ້ວວ່າຮອດໃສ?
ຮຽນຮອດໃສ?
ເອີ
ກະໃກ້ຊິເສັງແລ້ວ.
ໂອ້ຍ ຄັນບໍ່ເປັນແທ້ໆ ມາບ່າວພັດ.
ດຽວເຮົາຊິເວົ້າໃຫ້
ເພິ່ນຖາມເບິ່ງບັດນີ້.
ເວົ້າໄດ້ແລ້ວບັດນີ້ ພາສາອັງກິດ.
ໂອ້ຍ
ກຳມຳ ກຳມຳ.
ເປັນເປັດເລື່ອນໄກ່ນະ.
ບໍ່ແມ່ນ.
อ่ะ ซั่นเฮาก็
เค้าดาวน์ผ่านไป
ไว้มื้อหน้า
สถานีต่อไป
แวะมาใหม่ มื้อนี้สิไปเวียกต่อแล้วเนาะ
โดย
แม่นๆสิไปอัน
โดย
ไปหลัก 8 ก่อน แล้วเขาก็สิไปส่งแร่ส่งทรายให้แน่มื้อนี้ ก็เลยแวะมาหาน้องมวยซะก่อน เอาตั้งใจเฮียนเด้ออีหล่าเด้อ
โดย
โดย เอาหมู่
มา สุขดีมา
สบายดี แพงกันลูก เฮ็ดได้หมู่แพงกันนะ
สบายดี
อ้าว
นี่ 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 นี่
น้ำบ่ได้อาบเด้
บ่เอา บ่เป็นหยัง
มันจะถืกกินเด้ มาพ้อกันเทื่อนึง
มันบ่กล้าทวง
แบบดนๆ มาพ้อกันเทื่อนึง บ่ต้องเอากินแบบแปลกๆ แล้วนะ
แต่บ่ได้อาบน้ำก็จะขับรถไวหลาย
โดย
พัดแวมแวมแวมคืนหลัง
บ่เป็นหยัง ช่วงมันหนาวอยู่
ไอ้ผู้อยู่ทางหลังก็สิว่ากุ้ยอะ
คันมันฮ้อนน่ะ พอแฮงเปิดพัดลมทางลม
อย่าหัวหลาย
หัวหลาย ว่าซั่นก็สิกลับแล้วเฮาก็เนาะ น้องหัวเนาะ
โดย สบายดี
กอดกันไล่อีกเทื่อนึง
มา มากอดกันอีกมา
จะไปดมขี้เถ้า
เฮ้ย แบบว่าฮักกันแพงกันบัดหน้า
มันสิกอดไปได้กับเรื่องขี้เถ้าขึ้น
กอดบ่หุ่มได้ เฮายาว เออ อันเฮา
เฮายาว
เฮาอยู่ใกล้เด้
เฮาผู้อยู่ทางกลางเลย
สำบายดีเด้อ
โดย สบายดี
อ่ะ โอเคเนาะ สำหรับคลิปนี้พาน้องเมย์น้องไม้มาเล่นกับน้องมวยพี่น้องเลยนะ อันนี้น้องอารมณ์ดีมื้อนี้เนาะ อ่ะ ถ้าอย่าถือ อย่าสื่ออย่าสาน้องเด้อพี่น้องเลยเนาะ น้องแบบแต่ก่อนน้องก็บ่เคยมีความสุข บัดนี้เด็กๆ มีความสุขก็เลยมีเฮฮากันแหน่จักเล็กจักน้อย มื้อนี้ก็สิอำลาพาจากไปก่อน ขอบคุญขอบคุณไปทางผู้ใหญ่ใจดี FC ทุกคนที่เบิ่งคลิปและบ่ข้ามโฆษณา ลาพี่ลาน้องไปแล้ว สำบายดี